ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียนะคะ วันนี้พิมพ์จะพาไปเก็บบลูเบอรี่นะคะ ที่lilidale กันค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาเก็บบลูเบอรี่กันนะคะ มากับสาวหนึ่งสาวสองแล้วก็สาวสามค่ะ
สาวจอย สาวโพสสาวพิมพ์
สาวจอยสาวโพสและสาวพิมพ์ค่ะ สวยที่สุดในแทสมาเนียค่ะสามสาวเนี่ย
ที่lilidaleนะคะ สวยมากค่ะ กิโลละ10 เหรียญค่ะ เก็บเองนะคะ แต่อากาศวันนี้ฝนตก สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวเราไปเก็บกันนะจ๊ะ เก็บที่ต้นไงคะคุณน้อง เห็นไหมคะ นี่นี่นี่
ถึงอากาศวันนี้จะมืดครึ้ม แต่พวกเราก็เก็บได้เยอะมากค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวเกาะแทสมาเนีย เชิญมาได้นะคะบลูเบอรี่กิโลแค่10เหรียญเองค่ะ อร่อยและถูกมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมคะแฝดสยามค่ะ
นะ <laughs> วันนี้เรามาเก็บบลูเบอรี่กัน
ค่ะดูนี่คะ
ฝนตก
นั่นน่ะเห็นไหมหนูหนูหนู
ต้นบลูเบอรี่สวยมาก
นั่นน่ะมาแล้ว
ไหนไหนไหนสุดสวยอยู่ไหน
คนสุดสวยทางโน้นค่ะโน่น
สุดสวยสุดสวยจอย
อืม
<laughs> เฮ้ย เรามีอยู่3คน
อันนี้นะคะ
สวยมากจ้า
แฝดสยามค่ะ แฝดสยาม
นะ เอาพี่อองหวัดดีจ้า สวยป่ะพี่ นี่มาฟาร์มเองเลยพี่ ดูดู
เห็นไหมคะ
พี่ดูนะ
เห็นไหมคะ
เห็นป่ะพี่ ของพี่กับของเขาใครจะใหญ่กว่ากัน นี
ใหญ่ๆทั้ง่นั้นนะคะสามคน
พี่ดูดูดูพี่อ่องดู นี่ ในสวนเลยพี่ สวยไหมจ๊ะ
สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย
ที่สุดสวยในซอย ไม่มีใครชมตัวเองพี่
นั่นแหละ
จ้า งั้นไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จ ดูภารกิจค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ กระป๋องโดยเฉพาะ
100 ร้านนะคะ
พี่ นี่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  เอามาโดยเฉพาะค่ะ เดี๋ยวกินเผื่อพี่ จ้า งั้นแค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวดูว่าเก็บได้ได้ขนาดไหน เห็นไหมคะสวัสดีจ้า
โอ้โห พี่พิมพ์ พี่จอย และพี่พศเก็บได้เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาเที่ยว ก็เชิญชวนได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันจ้า